ในยุคแรก ๆ มนุษย์เห็นหน้าตัวเองผ่านการมองไปที่ผิวน้ำ แต่ว่าภาพไม่ชัดเพราะกระแสน้ำกระเพื่อมตลอดเวลา เขาอยากให้ภาพนิ่งขึ้น จึงลองขุดดินเป็นแอ่งเล็กๆ แล้วใส่น้ำ แต่ภาพก็ไม่ชัดอยู่ดี ในยุคทองแดง มนุษย์ใช้หินขัดแผ่นทองแดงหรือบรอนซ์ให้ขึ้นเงา จนเริ่มสะท้อนรูปร่างได้
อียิปต์โบราณมีวิธีขัดเงาแผ่นทองแดงที่ละเอียดขึ้น และเอามาประกอบกับด้ามไม้อย่างประณีต
ส่วนที่จีนใช้ทรายละเอียดช่วยขัดเงาแผ่นบรอนซ์ทำให้ผ้ามีความคมชัดมากขึ้น และมีการแกะสลักลวดลายสวยงามเพิ่มเติม
โรมันสร้างกระจกโลหะขนาดพกพาจากโลหะผสมทองแดงและดีบุก ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เวนิสคือผู้เริ่มผลิตกระจกแก้วจริง โดยการเคลือบประหลอดหลังแผ่นกระจก จึงทำให้ได้ภาพชัดสมจริง
ต้องขอบคุณคนยุคโบราณที่ช่วยบุกเบิกวิธีทำกระจกเงา จนทำให้เรามีใช้ได้สะดวกสะดวกในทุกวันนี้
ในอดีต มนุษย์บางกลุ่มเอากิ่งไม้เล็กๆ มาเคี้ยว จนปลายกิ่งไม้แตกเป็นเส้นๆ แล้วใช้ทำความสะอาดฟัน อียิปต์โบราณ เริ่มใช้ผงขี้เถ้าผสมสมุนไพร และใช้ไม้แท่งจุ่มแล้วถูฟัน ช่วยลดคราบจากอาหาร ในยุคกลาง ผู้คนมักใช้ผ้าชุบน้ำหรือผงขัดพันนิ้ว แล้วถูฟันเอง แทนการใช้แปรง ชาวจีน ราชวงศ์ถัง ใช้ขนหมูป่า ผูกติดกับกระดูกสัตว์ทำเป็นแปรงขัดฟันที่มีด้ามจับ ถือเป็นต้นแบบของแปรงสมัยใหม่ ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่อังกฤษ เริ่มมีการผลิตแปรงจากไม้และขนสัตว์ในปริมาณมากเป็นของใช้ประจำบ้าน ในปี หนึ่งเก้าสามแปด แปรงสีฟันเริ่มผลิตจากด้ามพลาสติกและขนไนลอน กลายเป็นสิ่งจำเป็นของทุกบ้าน ในยุคที่โลกยังไม่รู้จักเทียนไข มนุษย์ยุคแรก จุดไฟเพื่อขับไล่ความมืด แต่มันไม่สะดวกและคงอยู่ได้ไม่นาน
ต่อมา มนุษย์เรียนรู้การใช้น้ำมันจากพืช และไขมันจากสัตว์ สร้างเป็นตะเกียงน้ำมันง่ายๆ เพื่อให้แสงสว่างในยามค่ำคืน
เมื่อประมาณ สามพัน ปีก่อน ชาวอียิปต์โบราณเริ่มนำไขมันสัตว์มาหลอม และขึ้นรูปเป็นแท่งเล็กๆ ใส่ไส้ไฟตรงกลาง เกิดเป็นเทียนไขแท่งแรกของโลก
ในเวลาต่อมา ชาวโรมันค้นพบขี้ผึ้งจากรังผึ้งนำมาทำเป็นเทียนที่ให้แสงสว่างนานกว่า มีกลิ่นหอมอ่อนๆ และเผาไหม้สะอาดกว่าเดิม ในยุคกลาง เทียนขี้ผึ้งกลายเป็นของมีค่า ถูกใช้ในพิธีกรรมสำคัญ และจุดให้แสงสว่างภายในปราสาทและโบสถ์ของยุโรป เมื่อเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม เทียนไขเริ่มผลิตได้ง่ายขึ้น และราคาถูกลงด้วยเครื่องจักร เทียนไขจึงแพร่หลายไปสู่ทุกบ้านเรือน ในปัจจุบัน เทียนไขมีหลากหลายรูปแบบ ทั้งเทียนหอม เทียนตกแต่ง และกลายเป็นของใช้ประจำบ้าน เพื่อสร้างบรรยากาศและความผ่อนคลาย
ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีการบังเอิญค้นพบว่าก้อนกำมะถันแถวปล่องภูเขาไฟสามารถติดไฟได้ ในปีคศ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่จีน มีการนำกำมะถันมาชุบกิ่งไม้ แต่ยังต้องอาศัยไฟจากภายนอกในการจุด ต่อมาปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า ที่เยอรมนี เฮนนิก แบรนด์ นักเล่นแร่แปรธาตุ ค้นพบฟอสฟอรัสโดยบังเอิญจากการต้มปัสสาวะ ส่วนปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก จอห์น วอลเกอร์ นักประดิษฐ์ชาวอังกฤษ นำฟอสฟอรัสมาชุบปลายก้านไม้ แล้วลองเสียดสีกับไม้หยาบๆ ปรากฏว่ามีไฟลุกออกมา ถัดมาปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ที่ฝรั่งเศส ชาลส์ ซาเรีย ค้นพบฟอสฟอรัสขาว แต่ว่าอันตรายมาก เพราะไอระเหยเป็นพิษ และที่สำคัญ ฟอสฟอรัสขาวสามารถติดไฟได้เองที่อุณหภูมิราว สามสิบ องศา ต่อมาในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ที่สวีเดนได้ทำไม้ขีดไฟแบบปลอดภัย โดยทำแถบฟอสฟอรัสแดงไว้ที่ข้างกล่อง และใช้โพแทสเซียมคลอเรตที่หัวไม้ขีด ในศตวรรษที่ ยี่สิบ หลายประเทศผลิตไม้ขีดไฟในระดับอุตสาหกรรม ทำให้ราคาถูกลง และมีใช้กันแพร่หลายไปทั่วโลก
ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ชาวยุโรปเริ่มพกกระติกสังกะสี ใส่ชาร้อนกับน้ำเย็นติดตัว แต่ปัญหาคือกระติกสมัยนั้นเก็บอุณหภูมิได้ไม่นาน แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ในห้องแลบก็ยังปวดหัวกับการรักษาอุณหภูมิของสารทดลองให้คงที่ จนปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง นักฟิสิกส์ชาวสกอต เจมส์ ดูเวอร์ คิดค้นขวดแก้วสุญญากาศ ลดการสูญเสียความร้อนได้อย่างก้าวกระโดด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ที่เยอรมนี วิศวกรไรน์โฮเบอร์เกอร์ และอัลเบิร์ต อัชเชนเบรนเนอร์ จดสิทธิบัตรและตั้งชื่อว่าเทอร์มอส ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เทอร์มอส ผลิตแก้วสุญญากาศเก็บอุณหภูมิได้ดีเยี่ยม แต่ยังมีข้อเสียคือหนักและแตกง่าย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ในอเมริกา อลาดินเพิ่มนวัตกรรม ฝาจุกแบบรินได้ แค่กดปุ่มก็เทน้ำได้ ไม่ต้องหมุนฝา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เทอร์มอส พัฒนาเพิ่ม เคลือบทองแดงด้านในเพื่อสะท้อนความร้อนได้ดีกว่าเดิม ทศวรรษที่ ห้าสิบถึงหกสิบ โซจิรุชิ จากญี่ปุ่น หันมาใช้สแตนเลสสองชั้น แข็งแรงทนทาน เหมาะกับกิจกรรมกลางแจ้ง ยุค เจ็ดสิบถึงแปดสิบ สแตนเลสและคูแมนเปิดตัวกระติกปากกว้าง เติมน้ำแข็งก้อนโตได้สบาย และวันนี้กระติกเก็บอุณหภูมิพัฒนาไปไกล จนกลายเป็นไอเทมคู่ใจคนทั่วโลกไปแล้วค่ะ
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า วิศวกร สาม เอ็ม วัย ยี่สิบสอง ชื่อ ริชาร์ด ดรู ไปดูการพ่นสีรถแล้วเจอปัญหาสีไหลเลอะชิ้นส่วนอื่นๆ เขาเลยลองทำเทปกาวจากกระดาษใช้กาวอ่อนๆ กันสีได้โดยไม่ทำลายพื้นผิว เกิดเป็น masking tape รุ่นแรก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เขาเปลี่ยนวัสดุเป็นฟิล์มใสเพื่อให้ทนทานขึ้นไม่ขาดง่าย และทนต่อความชื้นมากขึ้น ใช้ซ่อมหนังสือและติดถุงขนมเป็นต้น แต่เพื่อลดต้นทุนเลยใส่กาวแค่ขอบข้างของเทปทำให้ติดไม่แน่นจนลูกค้าบ่นว่าเทปขี้เหนียว ซึ่งในสมัยนั้นใช้คำว่า scotch แทนคำว่าขี้เหนียว เลยเป็นที่มาของชื่อ scotch tape ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ scotch tape ได้รับความนิยมอย่างมาก บางคนเอาไปติดเงินที่ขาด รูปเก่าๆที่ขาด รวมถึงเอกสารสำคัญสำคัญ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ยุคของสงคราม Scotch Tape เป็นที่ต้องการของกองทัพ เพื่อนำไปช่วยในการปิดถุงที่บรรจุกระสุนปืน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด สาม เอ็ม เปิดตัว Magic Tape ที่เขียนทับได้ ลบได้ ลอกออกได้โดยไม่ทิ้งคราบ กลายเป็นของคู่โต๊ะทำงานทุกคน ในปัจจุบัน Scotch Tape มีหลายแบบทั้งเทปใส เทปสองหน้า เทปปิดกล่อง ใช้ได้ตั้งแต่งานบ้านถึงงานอุตสาหกรรม
ในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นักข่าวคนหนึ่งชื่อลาซโล บิโร หงุดหงิดมากกับการที่ต้องคอยเติมหมึกปากกาหมึกซึมตลอด แถมยังชอบทำหมึกหกเลอะเทอะไปทั่ว
แต่แล้วเขาก็ปิ๊งไอเดียเมื่อเห็นหมึกพิมพ์หนังสือพิมพ์ที่แห้งเร็วและไม่เคยเลอะ เขาคิดทำไมเราไม่เอาหมึกแบบนี้มาใส่ในปากกาล่ะ
เขาจึงรีบไปชวนจอร์จน้องชายนักเคมีเหมือนตั้งห้องแลบในบ้าน สองพี่น้องหนึ่งไอเดีย เริ่มภารกิจปฏิวัติวงการเครื่องเขียน และนี่คือผลลัพธ์ หัวลูกลื่นจิ๋วที่ปล่อยหมึกออกมาสม่ำเสมอ ทำให้เขียนได้อย่างลื่นไหลต่อเนื่อง ไม่สะดุด ไม่เลอะเทอะอีกต่อไป
แต่แล้วสงครามโลกครั้งที่สองก็ปะทุขึ้น สองพี่น้องต้องจำใจลี้ภัย ข้ามมหาสมุทรสู่อาร์เจนตินา พร้อมกับถือพิมพ์เขียวแห่งความหวังไว้ในมือ
และที่อาร์เจนตินานี้เอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ปากกาลูกลื่นด้านแรกของโลกก็ได้วางขายในชื่อบีโรม กลายเป็นความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์
มันฮิตระเบิด แม้แต่นักบินรบอังกฤษยังสั่งซื้อไปใช้ เพราะมันเขียนได้แม้บนฟ้าสูง นับจากนั้นโลกแห่งการเขียนก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
และนี่คือปากกา อีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์เปลี่ยนโลก ที่วันนี้คุณก็เป็นเจ้าของได้ง่ายๆค่ะ เมื่อประมาณ สองร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ในช่วงยุคโรมันโบราณ มนุษย์เริ่มค้นพบว่าแก้วหรือหินผลึกใส สามารถช่วยขยายตัวหนังสือได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของเลนส์ ในปีคศ หนึ่งพัน นักวิทยาศาสตร์ชาวอาหรับ อิบนุไฮซัม ค้นพบหลักการการหักเหของแสง จุดเปลี่ยนสำคัญของวิทยาศาสตร์การมองเห็น ในเมืองปีซาปี หนึ่งพันส สองร้อยแปดสิบห้า แว่นตาชิ้นแรกถือกำเนิด แต่เป็นแบบต้องใช้มือจับ ยังไม่มีขาแว่น เป็นของจำเป็นสำหรับผู้เฒ่าที่เริ่มอ่านไม่ชัด ต่อมาในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ที่ยุโรป หนังสือเริ่มแพร่หลาย ทำให้คนต้องใช้สายตามากขึ้น แว่นตากลายเป็นเครื่องมือคู่ใจของนักอ่าน ถัดมาปี หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ในจีน แว่นไม่ใช่แค่ช่วยมองเห็น แต่เป็นเครื่องหมายของคนมีฐานะและความรู้ คศ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ในสหรัฐ เบนจามิน แฟรงคลิน คิดค้นแว่นสองชั้น หรือไบโฟคอล แก้ปัญหามองใกล้ๆได้ในกรอบเดียว ยุคของแว่นกันแดดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เริ่มมีการบินและมีสงคราม เรแบนในสหรัฐจึงได้ผลิตแว่นกันแดดให้กับนักบิน และตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ แว่นตาได้เป็นของใช้ไปทั่วโลก และยังเป็นแฟชั่นด้วย
ย้อนกลับไปในอดีตกาล มนุษย์เริ่มรู้จักการวัดเวลาจากสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้น หนึ่งในนั้นคือทรายอันละเอียดจากทะเลทรายอันกว้างใหญ่
ผู้คนโบราณเฝ้าสังเกตการไหลของทราย และค้นพบความสม่ำเสมอในการไหลของมัน เม็ดทรายจึงกลายเป็นตัวแทนของเวลา ช่างฝีมือโบราณได้คิดค้นรูปทรงที่เหมาะสม ด้วยการแกะสลักไม้ให้มีสองส่วนเชื่อมต่อกัน กลายเป็นต้นแบบของอุปกรณ์ที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน
จากการออกแบบมานับครั้งไม่ถ้วน ในที่สุด ช่างฝีมือก็ได้รูปทรงนาฬิกาทรายที่ใช้งานง่าย และมีความเที่ยงตรงที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน
นับแต่นั้นมา นาฬิกาทรายก็ถูกนำไปใช้ในหมู่นักปราชญ์และนักคิดโบราณ เพื่อใช้วัดช่วงเวลาอย่างแม่นยำในการศึกษาหาความรู้
หลังจากนั้นมันก็ได้ถูกผลิตขึ้นเป็นจำนวนมาก และแพร่กระจายไปยังตลาดทั่วโลกอย่างรวดเร็ว
ย้อนกลับไปเมื่อหลายพันปีก่อน ข้าวโพดคั่วไม่ได้เป็นแค่ของว่าง แต่มันคือจุดเริ่มต้นของอารยธรรม
ชาวมายาและแอซเท็กใช้ข้าวโพดคั่วในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ และเชื่อว่ามันมีพลังจากเทพเจ้า
ในศตวรรษที่ สิบหก ชาวยุโรปค้นพบข้าวโพดคั่วระหว่างสำรวจโลกใหม่
ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ข้าวโพดคั่วกลายเป็นของว่างยอดนิยมในโรงละครทั่วอเมริกา
ช่วงยุคทองของโรงภาพยนตร์ ข้าวโพดคั่วกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการดูหนังไปโดยปริยาย
ในยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ข้าวโพดคั่วไมโครเวฟถือกำเนิด เปลี่ยนวิธีทำข้าวโพดคั่วไปตลอดกาล
ปัจจุบัน popcorn ถูกปรับเปลี่ยนหลากหลายรูปแบบทั่วโลก ตั้งแต่รสชีสในอเมริกา ถึงรสโนริในญี่ปุ่น
วันนี้เราหาซื้อ popcorn ได้ง่ายดายแม้กระทั่งในร้านสะดวกซื้อ ไม่ต้องมานั่งก่อกองไฟกันอีกแล้ว สบายจัง
จากพิธีโบราณสู่โรงหนัง และกลายเป็นขนมประจำบ้าน ป๊อปคอร์นคือประวัติศาสตร์ที่เรากินได้